สนับสนุนโดยโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม
ตราสัญลักษณ์สีทองของ JCI ที่เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นเสมือนเครื่องรับประกันคุณภาพมาตรฐานโรงพยาบาลระดับนานาชาติ ซึ่งโรงพยาบาลหลายแห่งทั่วโลก หวังที่จะได้มาเพื่อจะได้เป็นที่ยอมรับและก็เชื่อถือมากยิ่งขึ้น วันนี้เครื่องหมายรับประกันคุณภาพมาตรฐานของ JCI ได้ถูกนำมาติดตั้งไว้ที่โรงพยาบาลเชียงใหม่รามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แสดงถึงมาตรฐานการรักษาพยาบาลที่ให้ความปลอดภัยสูงสุดภายใต้ความเสี่ยงที่ต่ำสุดแก่ผู้ใช้บริการ รับรองโดย JCI สหรัฐอเมริกา อุ่นใจใกล้หมอมีรายละเอียดในเรื่องนี้ครับ เป็นเวลากว่า สิบ ปีแล้วที่โรงพยาบาลเชียงใหม่รามได้เปิดให้บริการรักษาพยาบาลแก่ชาวเชียงใหม่ที่ถูกรบกวนจากโรคภัยไข้เจ็บ โดยครอบคลุมไปถึงผู้ป่วยจากที่ต่างๆ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ซึ่งก็ได้รับการดูแลรักษาอย่างเท่าเทียมกัน อุปกรณ์การแพทย์ที่ก้าวหน้าด้วยเทคโนโลยี เช่น เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์อย่าง หกสิบสี่ สไลด์ ซี ที สแกน เป็นสิ่งที่คณะผู้บริหารโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม ได้ให้น้ำหนักความสำคัญในลำดับต้นๆ จึงมีการนำเข้ามาใช้งานเพื่อช่วยให้แพทย์สามารถตรวจหาความผิดปกติของอวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายได้อย่างแม่นยำ ยิ่งกว่านั้นคือช่วยให้ผู้ป่วยไม่ต้องสูญเสียเวลาอันมีค่า และสามารถผ่านไปสู่กระบวนการรักษาได้เร็วขึ้น สำหรับการให้บริการรักษาโรคเฉพาะทางนั้น โรงพยาบาลเชียงใหม่รามได้มุ่งไปที่โรคหัวใจ โดยได้เปิดศูนย์บอลลูนขยายหลอดเลือดหัวใจ โดยไม่ต้องผ่าตัดเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้ว ส่วนปีที่ผ่านมาได้มีการเปิดศูนย์รักษาอัมพาตเฉียบพลัน โดยการสอดสายสวนเพื่อละลายลิ่มเลือดในสมอง โดยไม่ต้องผ่าตัด รวมทั้งมีการเปิดศูนย์รักษาโรคเฉพาะทางอื่นๆ เป็นลำดับมา ทั้งนี้โดยมีแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความชำนาญด้านการบำบัดรักษาผู้ป่วยอย่างถูกต้อง ตรงตามอาการและมีความปลอดภัยมากขึ้น นี่คือหุ่นยนต์จัดยาซึ่งถูกนำมาติดตั้งเพื่อช่วยในการจัดยาที่มีความถูกต้องแม่นยำและลดอันตรายจากการให้ยาผิดแก่ผู้ป่วย อันเป็นหนึ่งในกระบวนการควบคุมความผิดพลาดของการทำงานหลายขั้นตอนในโรงพยาบาลแห่งนี้ องค์ประกอบต่างๆที่โรงพยาบาลเชียงใหม่รามได้ดำเนินการตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานั้น คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ JCI หรือ Joint Commission International แห่งสหรัฐอเมริกาได้ให้การรับรองคุณภาพมาตรฐานของสถานพยาบาลที่อยู่นอกประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม อุ่นใจใกล้หมอขอแสดงความยินดีในความสำเร็จของโรงพยาบาลเชียงใหม่รามในครั้งนี้ด้วยครับ